ครับ ขออนุญาตนะครับพี่พี่น้องๆสื่อมวลชนนะครับวันนี้ สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรนะครับจะมาขอให้ข้อมูลเกี่ยวกับการเปลี่ยนระเบียบวาระการประชุมนะครับเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมานะครับหรือศัพท์ถ้าเป็นไม่เป็นทางการก็การเลื่อนระเบียบวาระการประชุมนะครับในวันนั้นได้มีการเลื่อนระเบียบวาระการประชุม ร่างพระราชร่างพระราชบัญญัติการประกอบธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจรฉบับที่พศนะครับซึ่งคณะรัฐมนตรีเป็นผู้เสนอพร้อมกับ ร่างพระราชบัญญัติว่าด้วยการสร้างสังคมสันติสุขสองฉบับและร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมอีกสองฉบับนะครับเป็นฉบับของท่านสมาชิกท่านชัยธวัฒน์เสนอไว้แล้วก็ฉบับประชาชนครับทั้งห้าฉบับเนี่ยมีการเปลี่ยนระเบียบวาระการประชุมหรือเลื่อนระเบียบวาระการประชุมเมื่อในวันพฤหัสที่ผ่านมาเป็นผลให้วาระการประชุมของพรุ่งนี้นะครับร่างพระราชบัญญัติทั้งห้าฉบับบรรจุอยู่ในวาระ เรื่องที่จะพิจารณาเป็นเรื่องแรกนะครับนั่นเป็นที่มานะครับซึ่งสังคมเข้าใจว่าท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรซึ่งขณะนี้ท่าน ไปปฏิบัติหน้าที่ที่ต่างประเทศนะครับการประชุมสมัชชาสหภาพรัฐสภาที่สาธารณรัฐอุซเบกิสถานครับทำให้สังคมเข้าใจว่าท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรใช้อำนาจเลื่อนนะครับเลื่อนหรือเปลี่ยนระเบียบวาระดังกล่าวขึ้นมาพิจารณาก่อนแต่ ในความเป็นจริงที่คือเป็นอำนาจของที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรได้มีการเสนอยติในวันนั้นนะครับแล้วก็เลื่อน เลื่อนระเบียบวาระเป็นผลให้มีการเป็นบรรจุเป็นวาระแรกของพรุ่งนี้ที่จะต้องพิจารณานะครับก็เตรียมเรียงลำดับทั้งห้าเรื่องนะครับก็คือร่างพระราชบัญญัติการประกอบธุรกิจสถานบันเทิงแบบครบวงจรฉบับที่พศนะครับ อ่าอ่าพศนะครับไม่ใช่ฉบับที่เป็นฉบับฉบับใหม่คณะมนตรีเป็นผู้เสนอนะครับก็แล้วก็อีกสี่ฉบับนะครับท่านประธานไม่ได้ใช้อำนาจของท่านนะครับเป็นแต่เป็นเป็นตามมติที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรครับวันนี้ผมก็มาพร้อมกับท่านรองศิโรจน์แพทย์พันธ์นะครับท่านเป็นรองเลขาที่กำกับดูแลสำนักการประชุมนะครับ ครับแล้วก็ท่านจะให้ข้อมูลเสริมในรายละเอียดแล้วก็ท่านคัมภีร์ดิษฐากรนะครับท่านเป็นโฆษกของของท่านประธานนะครับที่ที่จะมาให้ข้อมูลเสริมในในส่วนนี้นะครับครับครับขอขออนุญาตเดี๋ยวจะให้ท่านรองศิโรจน์ได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมในส่วนนี้ครับครับ
ครับท่านสื่อมวลชนทุกท่านครับคือ ในการประชุมสภาในในวันนั้นนะครับ ก็ได้มีการขอ เปลี่ยนระเบียบวาระการประชุมสภาโดยจะมีการขอนำร่างการประกอบธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจรขึ้นมาพิจารณาก่อนแต่ ก็มีทางท่านผู้นำฝ่ายค้านนะครับก็จะขอเปลี่ยนระเบียบวาระขอได้จะเสนอเป็นญัตติด่วนด้วยวาจาในเรื่องแผ่นดินไหวขึ้นมาพิจารณาใช่ไหมครับการประชุมสภาก็เลยมีการข้อถกเถียงกันก็ยังไม่สามารถหาข้อยุติได้ ท่านประธานสภาก็เลยได้มีการสั่งพักการประชุมสภา จึงได้มีการเรียกวิปทั้งสองฝ่ายไปหารือร่วมกันในในในห้องประชุมข้างหลังบัลลังก์ ท่านประธานสภาก็ท่านก็เป็นประธานพร้อมด้วยกันรองประธานสภาก็ได้มีการประนีประนอมอยากจะให้การประชุมสภาผ่านพ้นไปได้ด้วยดีว่าจะมีแนวทางอย่างไรบ้างที่จะเป็นข้อยุติ ซึ่งทั้งสองฝ่ายก็ไม่ได้ตกลงกันนะครับไม่มีการประนีประนอมต่างคนต่างมีเหตุผลสรุปสุดท้ายก็ต้องท่านประธานสภาจึงต้องใช้อำนาจตามข้อบังคับ ในการ ทำหน้าที่เพื่อให้การประชุมสภาเป็นด้วยความเรียบร้อยก็เลยท่านเลยต้องโยนไปให้ที่ประชุมสภาเป็นผู้พิจารณาตามข้อบังคับข้อ ยี่สิบแปด ในการที่จะเปลี่ยนระเบียบวาระหรือเรื่องระเบียบวาระในการพิจารณานะครับ ก็จะต้อง ให้ที่ประชุมสภาเป็นผู้พิจารณาว่าจะเห็นไปในทางไหนซึ่งที่ประชุมสภาก็มีเสียงข้างมากก็คือให้มีการเปลี่ยนเลื่อนระเบียบวาระการร่างพรบการประกอบธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจรเนี่ยไปไปการประชุมในวันที่ เก้า เมษายนและหลังจากนั้นจึงจะมามีการพิจารณาญัตติแผ่นดินไหวของท่านผู้นำฝ่ายค้านนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ขอบคุณ
ท่านโฆษกนะครับท่านจะขอให้ข้อมูลเกี่ยวกับประเด็นที่ที่มีความเกี่ยวข้องกับศาสนานะครับในในในประเด็นซึ่งซึ่งขอขออนุญาตให้ท่านได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมในส่วนนี้ครับ
ครับสวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพรักทุกท่านนะครับ เมื่อมีประเด็นในเรื่องของการเสนอร่างพระราชบัญญัตินะครับซึ่งเราอาจจะเรียกสั้นๆว่าเรื่องของ Entertainment Complex นะครับพศนะครับก็มีส่วนที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของศาสนาซึ่งวันนี้ก็ได้พูดกันในวงกว้างมากยิ่งขึ้นว่าท่านประธานในฐานะที่เป็นมุสลิมคนหนึ่งนะครับไม่ได้ปฏิบัติตามหลักการของศาสนาอิสลามนะครับซึ่งก็เป็นสิ่งที่เข้าใจผิดอย่างที่ท่านเลขาและท่านรองเลขาได้พูดถึงนะครับการเปลี่ยนระเบียบวาระการประชุมนั้นเป็นหน้าที่ของสมาชิกที่จะเสนอมาแล้วก็ที่ประชุมนั้นมีมติอย่างไรท่านก็ดำเนินการตามมตินั้นนะครับและที่ผ่านมานั้นถ้ามีในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของศาสนาอิสลามนั้นท่านจะใช้วิธีการงดออกเสียงเพราะถือว่าท่านน่ะนะครับเป็นมุสลิมท่านก็จะต้องไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่ไม่ถูกต้องตามหลักการของศาสนาอิสลามนะครับผมคิดว่าในเช่นเดียวกันนะครับในการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติ Entertainment Complex เนี่ยก็คงเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาท่านก็จะใช้วิธีการที่ว่างดออกเสียงการงดออกเสียงก็คือการที่ไม่เห็นด้วยเพราะว่าถ้าท่านเห็นด้วยแล้วนะครับพี่น้องมุสลิมทั้งประเทศนะครับคงจะกล่าวหาท่านนะครับว่าท่านไม่ปฏิบัติตามหลักการของศาสนาอิสลามเพราะในเรื่องของอบายมุขก็ดีในสิ่งที่มันมัวเมานะครับพี่น้องประชาชนคนไทยโดยส่วนรวมแล้วท่านก็จะไม่เห็นด้วยอยู่แล้วนะครับรวมถึงพรรคท่านเองนะครับก็ถือว่าพรรคท่านเป็นพรรคเรียกว่าเป็นพรรคของมุสลิมนะครับเป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้นโดยหลักการแล้วท่านก็ที่ผ่านมาก็คือท่านจะไม่เห็นด้วยก็ท่านก็จะใช้การวิธีการงดออกเสียงบางทีอาจจะมีคำถามว่าทำไมท่านอาจจะว่า ยกมือว่าไม่เห็นด้วยนะครับการไม่เห็นด้วยก็ก็แสดงว่าอาจจะไม่เห็นด้วยบางส่วนหรือไม่เห็นด้วยทั้งหมดเพราะฉะนั้นการงดออกเสียงถือว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องที่สุดตามหลักการของศาสนาอิสลามนะครับก็จะฝากพี่น้องสื่อมวลชนนะครับได้พูดถึงหลักการปฏิบัติของท่านทั้งในฐานะที่เป็นประธานรัฐสภาประธานสภาผู้แทนราษฎรและในฐานะที่ท่านเป็นมุสลิมคนหนึ่งนะครับที่จะต้องปฏิบัติตามหลักการของศาสนาอิสลามนั้นอย่างเคร่งครัดเพราะว่าท่านเป็นต้นแบบนะครับของพี่น้องมุสลิมในประเทศไทยครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ ไม่ทราบว่ามีพี่น้องสื่อมวลชนจะถามอะไรท่านเลขาหรือท่านรองเลขาหรือท่านที่ปรึกษากฎด้านกฎหมาย นะครับเชิญนะครับ
เผื่อมีอะไรสักสามพอดีได้เชิญท่านที่ปรึกษากฎหมายท่านทินีส้มมีมานะครับเพราะว่านั้นท่านท่านอยู่ในห้องประชุมเผื่อเผื่อพี่น้องสื่อมวลชนจะซักสอบถามเชิญได้ครับ ถ้าถ้าไม่มีก็ขอขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ